สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าที่ทำการไปรษณีย์กันค่ะ คำว่าที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าเหยวจือ เหยวจือ และสำหรับประโยคง่ายๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ก็คือ妈妈去邮局妈妈去邮局ก็คือคุณแม่นะคะ ไปที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ โดยคำว่า妈妈ก็คือคุณแม่นะคะ去แปลว่าไปและ邮局ก็คือที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ妈妈去邮局คุณแม่ไปที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。